สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ ตอนนี้เจ็ดโมง ประมาณเจ็ดโมงสิบห้านะ หมอกหนานะครับพี่น้อง หมอกหมอกแท้ๆ อันนี้คือทางไปหน้านะครับ อ๋อ หลังจากที่ฝนตกมา สองสาม วันนะครับ แล้วเมื่อวานก็แดดนิดนึงนะครับ มาเช้านี้หมอกหนาจัดเลยนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่คือแบบ มีแต่หมอกเลย นะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว อากาศเย็นๆนะครับเช้านี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่สวนมันจะเป็นลักษณะใด นะครับผม โอ้หมอก มีแต่หมอกพี่น้อง อ๋อหนาทึบเลย ขี่ม้าในนาเปียกเลยเนี่ย สำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ทัศนวิสัยในการมองเห็น ค่อนข้าง ต่ำนิดนึงนะครับ เบิ่งครับ อยู่ทางเข้าสวนนะเนี่ย ว้าด ทุ่งดอก ทุ่งดอกหญ้า บ่มีเวลาตัดเลย ขี้ขลาดนะครับ บรรยากาศหมอกหนาๆครับผม ฝนตกสามมื้อกะ พอบ่ได้รดน้ำต้นไม้เองนะครับ พอได้ชุ่มชื่น โอ้บักกล้วยพอตัดเลยนี่ <coughs> โอ้ย โอ้บรรยากาศครับ บรรยากาศดีมาก เมืองพี่น้องมีแต่หมอก พามาชมสวน ยามเช้านะครับ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เมืองบรรยากาศ หมอกหนา ปาด พี่น้องเอ้ย หมอกก็หมอกแท้ๆ บรรยากาศ หลังฝนตกครับ คักๆบรรยากาศดีขนาด หมอกหนาจัดเลย บรรยากาศดีมาก สำหรับคนที่ ไม่มีเวียกไม่มีงานนะ นอนเว้นนี่ สุดยอดเลยแหละ ว้าว โอ้ my god โอเคครับผม ลาไปกับบรรยากาศ หมอกหนาๆตอนเช้าๆนะครับ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สำหรับทุกคนอีกหนึ่งวันนะครับ บรรยากาศ โอเคครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ